สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ผมสิเอานกต่อ นกฝึกครับ ถ่ายขนเฮาก็เต็ม เฮาก็ได้เชลยสองโต ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบัวดำ ชื่อบัวดำนี่ก็มาจากบัวหางครับ บัวหางจะเป็น ก้านมันจะเป็นสีดำครับ เห็นบ่ นกคารมดีครับ อ่างสองความครับ นกเขาก็ฝึกปีกายครับ ปีกายนี่ได้สองโต ปีนี้พอได้ได้ครับ เขาก็ถ่ายขนเต็ม ผมว่าจะเอาออกลองเบิ่งมื้อนี้แหละครับ จั่งใดก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันที่ต้นตอเลยครับ หมายเก่า มื้อนั้น ตอนนั้นเพนียดลั่นครับ แต่ว่าบ่โดน ครับ นี่ก็มาฮอดหมายแล้ว หมายเก่าครับ มาตามล่าตัวเก่า นกป่าก็หลายอยู่ครับ ได้ยินเสียงขันอยู่ อยู่ทาง เสียงใหญ่ครับ นกเสียงใหญ่คารมครับ ผมก็ขออนุญาตเอาขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมมาผู้เดียว บ่มีมือจับ โอ้ มันขันติล่ะ ใจฮ้อน เพิ่ง ครับ ก็ขึ้นต้นเป็นที่เรียบร้อย นกมันขึ้นแฮง ครับ บ่ทันได้วางไม้สาวอยู่ครับ ขันเลย ให้มันห้าว รอติดตามครับ ตัวนี้ เจ้าบัวดำ ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดแต้มได้บ่ ได้ก็รอติดตามนะครับ นกตัวนี้ ถือว่าบ่พลาด เพราะว่าผมออกสองเทื่อ ได้เชลยทั้งสองเทื่อเลยครับ แต่ว่าปีนี้ผมเฮาก็เอาออกมาออกเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใด นกตัวนี้ครบเครื่องเลยครับ นกเสียงบ่ใหญ่หรอกครับ นกเสียงกลาง น้อยไปหากลางครับ จั่งใด ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำด้วยครับ คู่แล้วครับ ได้ยินเสียงนกป่า คู่รัดเลย จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจั่งใดตอนเย็นเดี๋ยวผมจะมาบอก ว่าจะหมานหรือบ่ เจ้าบัวดำ ก็มีโตสิออกต่ออีกอยู่ประมาณสองโตนี่นะครับ ยังบ่ได้ออกอยู่ ออกไปทีละโตครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด ครับ ขอบคุณครับ